สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม ห้าหกสาม Channel ค่ะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกปักษ์แรก นับตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีสิงห์ หรือจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ สิบหก กันยายน โดยประมาณนะคะ ก็สำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมนี้นะคะ อันดับแรกเลยนั้นนะคะ ที่แม่หมอตั้งชื่อคลิปนี้เนาะว่าระวังคนไว้ใจจะทำร้ายคุณนั้น ก็เป็นเพราะว่าดาวศุกร์เนาะ ซึ่งก็เป็นดาวตัวแทนของเพื่อนฝูงสังคมคนรอบตัว และก็ดาวพระราหูนะคะ ดาวตัวแทนของคนรักคู่ครองหุ้นส่วนของเจ้าชะตานะคะ สองดวงนี้จะโคจรร่วมกันอยู่ในตำแหน่งมรณะค่ะซึ่งก็จะเป็นภพเรือนที่เสียหาย ดังนั้นก็นับว่าเป็นเกณฑ์ชะตาที่ตัวของคุณเนาะชาวสิงห์ มีโอกาสจะถูกหลอก ถูกโกง ถูกเอาเปรียบ ทั้งจากคนรักคู่ครองนะคะ รวมไปถึงเพื่อนสนิทและก็คนที่คุณไว้ใจ และก็ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ปรากฏว่าดาวอาทิตย์ ดาวประจำตัวของคุณจะโคจรอ่อนกำลังด้วยนะคะจึงมีแนวโน้มค่ะที่เราจะกลายเป็นคนที่หูเบา จะเชื่อคนง่าย เอาล่ะสิ่งไหนที่มันสำคัญนะคะ หรือว่าจะต้องลงทุนใดๆที่จะต้องใช้จำนวนเงินค่อนข้างเยอะ ถ้าหากมีเข้ามาในช่วงนี้ แม่หมอก็แนะนำนะคะว่าคุณควรที่จะงดเว้นไปก่อน อย่าเพิ่งรีบทำ เพราะช่วงนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าโชคดียังไม่ได้เข้าข้างเรา และแนวโน้มของความเสียหายนั้นจะมีมากกว่าความสำเร็จด้วยนะคะ ยิ่งดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณจะโคจรตกในตำแหน่งมรณะด้วย นั่นก็แปลว่าภาระค่าใช้จ่ายทั้งหลายในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้มันจะมีเยอะกว่าปกตินะคะ และหลายคนก็มีเกณฑ์จะเสียเงินนะคะ จะรักษาทรัพย์ไว้ไม่ค่อยได้ อย่างไรก็ตามค่ะชาวสิงห์ในมุมที่ดีก็มีเช่นกัน เนื่องเพราะคุณยังมีดาวอังคารนะคะ ที่โคจรเป็นลาภเป็นผลอยู่ในตำแหน่งลาภะ ก็แปลว่าเจ้าชะตาจะยังมีตัวช่วยเข้ามาอยู่เสมอ เอาล่ะบางคนนะคะ ก็อาจจะได้ที่บ้านได้คนในครอบครัวเข้ามาช่วยเหลือหรือจะแปลว่านะคะ ความขยันขันแข็งความอดทนไม่ยอมแพ้ จะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณนั้นสามารถผ่านพ้นสถานการณ์ที่ยากลำบากไปได้ แต่อย่างไรก็ตามค่ะในช่วงเดือนมีนาคมนี้บรรดาดวงดาวทั้งหลายนั้นก็จะยังโคจรชุมนุมกันในภพมรณะของดวงชะตาค่ะ ดังนั้นสิ่งที่ทำได้ในตอนนี้นะคะ ก็คือตัวของชาวสิงห์นั้นจะต้องใจเย็นๆนะคะ อย่าใจร้อนอดทนรอกันไปก่อนนะคะ เรื่องไหนที่มันดูใหญ่มันสำคัญกับชีวิตก็อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ ยังไงอดทนก่อนนะคะ รอให้พ้นช่วงสงกรานต์ปีนี้ไปแล้ว แม่หมอ confirm นะคะว่าทิศทางดวงชะตาของคุณกำลังจะได้หลุดพ้นจากวิบากกรรมที่มี ช่วงนี้อย่าได้ไปอ่อนไหวกับคำพูดของคนอื่น โดยเฉพาะคนที่คุณไว้ใจเชื่อใจนั่นล่ะค่ะ ที่ในที่สุดอาจจะกลายเป็นคนที่สร้างบาดแผลใหญ่ให้เกิดกับคุณนะคะ ดวงการงาน ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงานของชาวสิงห์นะคะ ก็จะโคจรตกอยู่ในตำแหน่งมรณะไปอีกสักพักใหญ่เลยนะคะ จึงถือว่าจะเป็นช่วงเวลาที่คนทำงานประจำก็มักจะเจอกับงานยากปัญหาเยอะ บางคนนะคะ ก็อาจจะต้องทนทำงานจนเจ็บป่วยไม่สบาย ไม่มีเวลาดูแลรักษาสุขภาพตัวเองแต่ว่าดาวในมรณะนั้นก็จะดีกับคนที่ทำงานเกี่ยวกับการรักษาซ่อมแซม รีโนเวทนะคะ ทำงานสายสุขภาพ งานต่างประเทศต่างๆนะคะ ตรงนี้ถือว่าถึงงานจะเยอะก็จะแลกมากับผลตอบแทนที่คุ้มค่ามากๆ ส่วนคนที่ทำธุรกิจค้าขายนะคะ ถ้าเป็นธุรกิจนำเข้าส่งออกธุรกิจออนไลน์นะคะ ธุรกิจเกี่ยวกับความเจ็บความตายสุขภาพต่างๆนะคะ ตรงนี้ถือว่างานค่อนข้างปังนะคะ แต่มันก็จะเหนื่อยมากเช่นกัน แต่ถ้าหากคุณนะคะ ชาวสิงห์เป็นคนที่ทำธุรกิจที่มีหน้าร้านขายของทั่วๆไปนะคะ ก็อาจจะเป็นจังหวะเวลาที่การค้าการขายของคุณจะดูซบเซาอยู่พอสมควรนะคะส่วนใครที่กำลังสมัครงานหางานระยะนี้ ก็อาจจะต้องอดทนรอต่อไปอีกสักพัก เรียกว่าดวงเปลี่ยนงานยังไม่โดดเด่นนะคะ ไปจนกว่าจะถึงช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ ดวงการเงินก็แน่นอนนะคะว่าตั้งแต่ต้นเดือนเป็นต้นมา ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณจะโคจรเสียหายอยู่ในภพมรณะส่งผลให้เงินทองสภาพคล่องของชาวสิงห์เนาะโดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ อาจจะติดขัดอาจจะมีปัญหาจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับนะคะ หรือบางทีมันก็จะมีเหตุการณ์ให้คุณจะต้องเสียเงินเสียทรัพย์อยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญนะคะ ระยะนี้ชาวสิงห์เองก็จะต้องระวังจะเสียเงินเพราะเพื่อนเพราะแฟนกันให้ดี อย่างไรก็ตามค่ะในช่วงครึ่งเดือนหลังปักหลังนั้นต้องบอกก่อนนะคะ ว่าดวงการเงินของคุณจะพลิกฟื้นจะดีขึ้นอีกครั้งค่ะ ดังนั้นอย่ากังวลจนเกินไป ส่วนในเรื่องของโชคลาภลาภลอยนะคะ ก็ถือว่าคุณยังมีดาวพระเกตุโคจรอยู่ในตำแหน่งการเงินนะคะ ตรงนี้ก็จะหนุนให้เจ้าชะตาจะมีโชคทางการเงินเข้ามาแบบไม่คาดฝันได้เช่นกัน บางท่านก็จะดวงดีมีโชคนะคะ อาจจะได้เงินมรดกได้สินทรัพย์จากผู้ใหญ่ แต่ว่าโดยภาพใหญ่ภาพรวมนั้นเนาะชาวสิงห์ ระยะนี้คุณก็จะต้องวางแผนทางการเงินให้ดี และก็จะต้องรัดเข็มขัดให้แน่นๆนะคะ จะใช้จ่ายอะไรก็ควรที่จะคิดแล้วคิดอีกจะดีที่สุดนะคะ ดวงความรักเนื่องเพราะดาวศุกร์และก็ดาวพระราหูนะคะ สองดวงนี้จะโคจรร่วมกันอยู่ในภพมรณะนะคะ จึงนับว่าจะเป็นจุดที่เปราะบางทางความสัมพันธ์เป็นอย่างมาก คนที่มีคู่มีแฟนนะคะ ช่วงนี้แม่หมอก็แนะนำให้อยู่ห่างๆกันนะคะ เพื่อที่จะเป็นการแก้เคล็ดนะคะ เจอกันบ้างไม่เจอกันบ้างคุยกันให้น้อยๆ จะได้ไม่ต้องมาทนทะเลาะกันหรือในบางคนช่วงนี้อาจจะเป็นเรื่องของความลุ่มหลงมัวเมานะคะ คุณมีโอกาสจะไปรักคนที่ไม่ควรรัก หรือคนที่เรารักก็มักจะไปมีคนอื่น บางคนก็จะถูกหลอกให้รัก ถูกหลอกให้หลงเป็นไปได้ทั้งหมดนะคะ ส่วนใครที่ยังโสดอยู่นั้นก็นับว่าคุณช่วงนี้จะมีเสน่ห์กับผู้คนรอบข้างรอบตัวก็จริงอยู่แต่ว่าคนที่เข้าหาคุณในระยะนี้ก็มักจะเป็นคนที่ไม่ได้จริงจังในความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าจะเข้ามาหาคุณเพราะผลประโยชน์เงินทองซะมากกว่านะคะ ดวงสุขภาพเอาล่ะในช่วงนี้เนาะชาวสิงห์ทั้งหลายคุณจะต้องระวังนะคะ ในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกกันให้มากบางทีคำพูดของคนอื่นก็จะทำให้คุณรู้สึกเสียใจน้อยใจ มีโอกาสที่คุณจะไปได้ยินนะคะ ในเรื่องที่ไม่ดีนะคะ มีคนนินทา มีคนพูดไม่ดีใส่ และคนที่พูดนั้นโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ใกล้ตัว จะเป็นคนที่คุณสนิทและไว้ใจเอาล่ะสำหรับในหลายคนนะคะ ระยะนี้เนื่องจากดาวพุธโคจรเป็นมรณะ ก็อาจจะส่งผลให้คุณมักจะได้ยินข่าวคราวข่าวสารเกี่ยวกับความเจ็บความตายนะคะ ของแวดวงสังคม เพื่อนฝูงที่คุณเคยรู้จักเข้ามาให้ได้ยินกันอยู่บ่อยๆนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ แม่หมอรบกวนเนาะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะ หรือหากท่านใดค่ะที่คุณใจดีกว่านั้นก็สามารถที่จะช่วยกันสนับสนุนช่องของเรานะคะ ด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะช่วยกันเขียนคอมเมนต์ทักทายแม่หมอใต้คลิปนี้ ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะ ยังไงแม่หมอก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องพี่คิม ห้าหกสาม Channel ด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ